มาค่ะ วันนี้แม่จะพามาทำ คุกกี้ช็อกโกแลตชิพนะคะ เป็นคุกกี้ที่ทำง่ายมากๆเลยนะคะ เรามาดูวัตถุดิบในการทำกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง มีเนยสดรสเค็มนะคะ 200 กรัม มีแป้งเค้กนะคะ วันนี้แม่ใช้แป้งเค้ก กิเลนแดงเหมือนเดิมนะคะ ไข่ไก่1ฟอง ไม่ใช่เบอร์2นะคะ แล้วก็ช็อกโกแลตชิพไม่ใช่ของ dark ใช้ dark ช็อกโกแลตชิพของทิวลิปนะคะ นี่นะคะ ต่อไปก็จะเป็นไอซิ่งค่ะ วันนี้แม่ใช้ไอซิ่งนะคะ แม่ใส่แค่100กรัมนะคะ เพราะว่าไม่ชอบหวานมากนะคะ ตัวช็อกโกแลตชิพก็จะหวานอยู่แล้ว ก็มีเกลือครึ่งช้อนชานะคะ กลิ่นนมเนย แล้วก็ผงฟูเศษ1/4ช้อนชานะคะ นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามา ตีเนยนะคะ ให้เข้ากันก่อนนะคะ เราจะมาตีเนยให้เข้ากันก่อน เมื่อเนยเข้ากันเรียบร้อยแล้ว ให้เราใส่ ไข่นะคะ ใส่กลิ่นนมเนยใส่ลงไปในไข่นะคะ แล้วก็เทใส่ในเนยนะคะ แล้วก็น้ำตาลไอซิ่ง ไอซิ่งของแม่ใช้100กรัมนะคะ ใครชอบหวานมากก็เติมมากนะคะ ใครไม่ชอบหวานก็ลดลงได้ ตามความชอบเลยนะคะ นี่ค่ะ ตีไปเรื่อยๆนะคะ ให้เนยฟูนิดนึงนะคะ เมื่อเนยฟูเสร็จแล้วเราก็ใส่ไข่ ไข่เราใส่กลิ่นนมเนยลงไปด้วยนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ กลิ่นนมเนย1ช้อนชา แม่ตวงกับฝาของมันเลยนะคะ เพื่อนๆจะใช้กลิ่นอื่นก็ได้นะคะ อาจจะเป็นกลิ่นวานิลา บัตเตอร์ หรือว่ากลิ่นอะไรก็ได้ที่เพื่อนๆชอบนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตีให้เข้ากันเหมือนเดิมเลยค่ะ เมื่อตีเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรา ร่อนแป้งเค้กนะคะ ตัวแป้งเค้กของเราก็จะใส่เกลือแล้วก็ผงฟูลงไปด้วยนะคะ เกลือเศษ1/4ช้อนชานะคะ ผงฟู ครึ่งช้อนชานะคะ ผงฟูครึ่งช้อนชานะคะ นี่ค่ะ เมื่อเราตีไข่ น้ำตาลไอซิ่งเข้าด้วยกันเสร็จแล้วให้เราปาดอ่างสักครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อปาดอ่างเสร็จแล้วให้เราผสมแป้งลงไปเลยนะคะ ร่อนแป้งลงไปนะคะ นี่ค่ะ ตีให้ไข่ แล้วก็ ให้ไข่เข้ากับเนยสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปเลยนะคะ ใส่ตีน้ำตาลไอซิ่งไข่แล้วก็เนยให้เข้ากันได้ดีนะคะ เมื่อใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเข้ากันได้ดีเรียบร้อยแล้วให้เราปิดเครื่องนะคะ แล้วก็ปาดอ่าง1ครั้งนะคะ ค่ะเมื่อเราปาดอ่างเสร็จแล้วก็ให้เราใส่แป้งนะคะร่อนแป้งลงไปเลยนะคะก็จะเป็นแป้งเค้กผงฟูแล้วก็เกลือนะคะ แป้งเค้ก300กรัมนะคะผงฟูครึ่งช้อนชาและเกลือเศษ1/4ช้อนชาร่อนลงไปเลยนะคะ เมื่อร่อนเสร็จแล้วเราก็ตีให้เข้ากันนะคะนี่นะคะเมื่อตีให้เข้ากันแล้ว เราไม่ต้องตีนานนะคะเพราะจะทำให้คุกกี้ของเราแข็งได้นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดูว่าเม็ดแป้งยังมีหลงเหลืออยู่ไหมนะคะถ้าเกิดไม่มีเม็ดแป้งแล้วนะคะให้เราคุกกี้ ไม่ใช่ค่ะให้เราใส่ ช็อกโกแลตชิพลงไปได้เลยนะคะอันนี้แม่ใส่ช็อกโกแลตชิพลงไป100กรัมนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่ก็ไว้โปะข้างหน้าอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อความ ดู เยอะนะคะเราทำกินเองนะคะเพราะฉะนั้นเราไม่ค่อยหวงสักเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะเมื่อเทลงไปเสร็จแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันของแม่นำไป แช่ในตู้เย็น เพื่อให้มันเซ็ตตัวนิดนึงนะคะไม่ให้เหลวจนเกินไปนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆไม่พักแป้งก็ได้นะไม่พักก็ได้นะคะก็คือตักได้เลยนะคะแต่ของแม่ก็คือไปแช่ประมาณครึ่งชั่วโมงแต่ถ้าเกิดใครมีเวลาอาจจะแช่ 3-4 ชั่วโมงไปได้เลยนะคะเพราะว่าคุกกี้จะได้ตักง่ายไม่นิ่มจนเกินไปนะคะ นี่นะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันให้ทั่วๆนะคะเมื่อทั่วเสร็จแล้วก็ พักในตู้เย็น เป็นครึ่งชั่วโมงอย่างต่ำนะคะ เสร็จแล้วเราก็เว้น ช็อกโกแลตชิพไว้สำหรับแต่งหน้าคุกกี้อีกนิดนึงนะคะ บอกอีกนิดนึงว่าเกิดเพื่อนๆมีเมล็ด เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะเม็ดอัลมอนด์สไลด์หรือว่าธัญพืชอะไรแล้วแต่เพื่อนๆเอามาใส่ได้เลยนะคะเพิ่มความอร่อย ให้กับคุกกี้ของเราได้นะคะ ใส่ลงไปได้เลยนะคะแต่วันนี้แม่มีแต่ช็อกโกแลตชิพก็เลยทำใส่เฉพาะช็อกโกแลตชิพเท่านั้นนะคะใส่เม็ดมะม่วงใส่เม็ดอัลมอนด์เข้าไปก็จะอร่อยมากขึ้นนะคะลองทำดูนะคะใส่ได้เลยนะคะ แล้วก็ความหวานสามารถเพิ่มขึ้นได้เลยนะคะเพิ่มรสได้ตามใจเลยค่ะใครชอบหวานมากก็ใส่มากใครชอบหวานน้อยก็ใส่น้อยของใส่แค่100กรัมแล้วก็เอาความหวานจากช็อกโกแลตชิพอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้นะคะก็แม่แป้งไว้ครึ่งชั่วโมงเรียบร้อยแล้วในตู้เย็นนะคะแม่ก็จะใช้สกู๊ป ไอศครีมนะคะเพื่อนๆไม่มีก็ใช้ช้อนได้นะของแม่มีขนาด3เซนนะคะ นี่ค่ะแล้วเสร็จแล้วเราก็มาปั้นกับมือนะคะเพื่อให้สวยงามนิดนึงนะคะ ก็อย่างที่ว่าคือใครไม่มีก็ใช้ช้อนได้เลยค่ะนี่นะคะตัก ไอศครีมตักเหมือนตักไอศครีมเลยนะคะ ค่ะ อย่างนี้นะคะ ตักเลยตักไปจนเรื่อยๆไปจนหมดนะคะแล้วก็แต่งหน้าด้วยตัวช็อกโกแลตชิพครั้งหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วระหว่างนั้นเราก็คือเปิดเตาอบตั้งไว้เลยนะ ไฟ 150 องศา ไฟบนล่าง 150 องศา เปิดพัดลมนะคะ อบประมาณ 35-10 นาทีนะคะ ขึ้นอยู่กับขนาดของคุกกี้เพื่อนๆด้วยนะคะ เมื่ออบเสร็จแล้วเราก็มาพักในตะแกรงนะคะ ถ้าเกิดว่าคุกกี้ของเพื่อนๆชิ้นเล็กก็ลดปริมาณไฟลงให้เพื่อนๆสังเกต ขนมของเราด้วยนะคะ ว่าสุกหรือไม่สุกนะคะ นี่ค่ะ เมื่อสุกเสร็จแล้วเราก็มาวางพักบนตะแกรงให้หายร้อนนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ คือตอนนี้ก็ยังอุ่นๆอยู่นะคะ ที่แม่จับนี่คือยังอุ่นอยู่นะคะ แต่ถ้าเกิดเราวางให้พักให้เย็นเนี่ยมันก็จะกรอบมากขึ้นนะคะ นี่นะคะ หน้าตาน่าทานมากเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ แต่ถ้าเกิดมีเม็ดมะม่วง เม็ดอัลมอนด์ลูกเกดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นธัญพืชใส่เข้าไปก็จะเพิ่มเจอในการกินคุกกี้มากขึ้นนะคะ ว่ารสชาติมันก็จะอร่อยมากขึ้นหลากหลายมากขึ้นนะคะ ลองดูนะคะ นี่แม่เคยทำใส่เม็ดมะม่วงเม็ดอัลมอนด์นะคะเอามากๆเลยนะคะ แต่วันนี้มีเฉพาะช็อกโกแลตชิพแม่ก็เลยใส่เฉพาะช็อกโกแลตชิพแต่ว่าถูกใจเด็กๆค่ะเพราะว่าเด็กๆบางคนไม่ชอบกิน ธัญพืชนะคะ เด็กจะชอบกินช็อกโกแลตชิพเป็นส่วนมากนะคะ อันนี้คือทำไว้ต้อนรับแขกทำไว้ทานเล่น ทานไว้กินกับคุก กินกับกาแฟนะคะ ได้ค่ะทำเป็นของขวัญให้กับเพื่อนๆ หรือว่าฝากญาติไปนะคะ ได้ทั้งนั้นเลยนะคะ หรือจะปรับเปลี่ยนขนาดให้ใหญ่ลงเล็กลง สำหรับทำขายก็ได้ค่ะ วัตถุดิบในการทำก็ไม่เยอะนะ เพื่อนๆอาจจะใช้เนยที่มันราคาถูกลงของแม่แม่ใช้เนยเชโกนะคะ มีความหอมมากเลยค่ะ แต่ว่าราคาไม่แรงนะคะ หาซื้อได้ในโคนะคะ เพื่อนๆลองไปหาซื้อดูนะคะ นี่นะคะ ลองชิมให้ดูว่ารสมันจะไม่หวานมากนะคะ มันนะคะ มันหอมอร่อยนะคะ แล้วก็ได้รับความหวานจากช็อกโกแลตชิพค่ะ ทานแล้วฟินมากเลยค่ะ เพราะว่าบ้านนี้จะไม่ค่อยชอบหวานนะคะ แต่ว่าบ้านไหนชอบหวานตามใจเลยค่ะ เพิ่มความหวานได้ตามสะดวกเลย ลองไปกันดูนะคะ ทุกคนน่าทานมากทานด้วยนะคะ ไม่ยุ่งยากไม่กี่ตอนเท่านั้นเองนะคะ เพื่อนๆมีเครื่องตีมือถืออาจจะ ตีกับ มือถือมือก็ได้นะคะ เครื่องตีมือก็ได้นะ ลองทำดูนะคะ ไม่ยากนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ทุกคนห่างหายไปนานแม่กลับมาแล้วนะคะ คอยคลิปต่อไปแม่จะทำอะไรนะคะ แต่วันนี้ทำคุกกี้ช็อกโกแลตชิพให้สำเร็จไปแล้วค่ะ เพื่อนๆคนไหนไม่เคยทำลองทำดูเลยนะคะ ว่าง่ายมากๆเลยจ้า
พาเข้าครัว by farichta